ผลงานชิ้นนี้นะครับชื่อว่าเชิดชูคุณธรรมครับซึ่งเป็นผลงานที่อยู่ในกลุ่มถ้วยรางวัลที่ท่านอาจารย์เฉลิมชัยเคยออกแบบไว้ครับถ้วยรางวัลนี้นะครับเป็นถ้วยรางวัลพระราชทานของสมเด็จพระราชินีในรัชกาลที่เก้าครับและนี่ก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ถือเป็นผลงานหายากของท่านนะครับเพราะว่าชิ้นนี้มีการจัดทำให้นักสะสมได้สะสมเนี่ยแค่สิบชิ้นเท่านั้นเองซึ่งปกติแล้วก็จะไม่ค่อยได้เห็นกันเท่าไหร่หรอกครับนอกจากว่าใน หอศิลป์ของท่านที่วัดร่องขุ่นนะครับแล้วก็นานๆทีเราก็จะเห็นอยู่ใน คอลเลกชันของนักสะสมบางท่านครับผมอยากจะมาพูดถึงความหมายที่อาจารย์เฉลิมชัยท่านใส่ไว้ในผลงานชิ้นนี้นะครับด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นน้ำครับเป็นเหมือนน้ำใจของคนไทยนะครับแล้วก็ขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นรูปมือซึ่งเป็นเหมือนมือของคนไทยที่โอบอุ้มธรรมจักรซึ่งในที่นี้ก็จะหมายถึงกงล้อที่ทำให้ชาติบ้านเมืองหมุนไปข้างหน้าได้ด้วยครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นดอกบัวนะครับดอกบัวซึ่งหมายถึงถึงพระธรรมอันเป็นสูงสุดนะครับทีนี้เหมือนลูกเล่นเล็กๆนะครับที่อยู่ในผลงานชิ้นนี้เนี่ยก็คือดาวครับดาวเนี่ยครับจำนวนดาวเนี่ยจะบ่งบอกถึงลำดับ นะครับถ้าเกิดที่หนึ่งเนี่ยก็จะได้ดาวหนึ่งดวงถ้าที่สองก็จะเป็นดาวสองดวงแล้วก็ที่สามก็จะเป็นดาวสามดวงครับสำหรับนักสะสมนะครับท่านก็จะทำมาเป็นดาวหนึ่งดวงเหมือนทุกคนได้ที่หนึ่งครับอันนี้ก็จะเป็นความหมายในผลงานชิ้นนี้ครับ